สวัสดีครับอีกทีทุกท่านวันนี้ร้านตลาดนาฬิกาจะมารีวิวนาฬิกา รุ่นใหม่จากแบรนด์ Tissot นะครับเป็น นาฬิกาสไตล์คลาสสิกนะครับหน้าปัดเปลือยรุ่นใหม่นะครับ ก็สำหรับท่านใดที่ชอบนาฬิกาหน้าปัดเปลือยแนวคลาสสิกนะครับรุ่นนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นรับชมรีวิวกันเลยนะครับ สำหรับนาฬิกานะครับรูปทรงคลาสสิกหน้าปัดเปลือยเรือนสวยเรือนนี้นะครับ ก็คือนาฬิกา Tissot Chemin des Tourelles Skeleton นะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีรหัสรุ่นก็คือ T139.836.16.261.00 นะครับ เป็นนาฬิกา สไตล์คลาสสิกนะครับรุ่นนี้ราคาป้ายอยู่ที่ 32,900 บาท สเปคคร่าวๆของรุ่นนี้ก็คือเป็นนาฬิกาตัวเรือนสแตนเลสนะครับไซส์ก็อยู่ที่ 39 มิลลิเมตรนะครับไซส์กำลังพอดีเลย ความหนาก็เพียง 11.2 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักก็ไม่ถึง100 กรัมนะครับเรือนนี้เป็นนาฬิกาแนวคลาสสิกที่ ออกแบบหน้าปัดมาได้ โดดเด่นหรูหราสวยงามมากๆเลยนะครับ ด้วยความที่เป็นหน้าปัดเปลือยแล้วก็เป็นกระจก sapphire แบบโค้งย้อนยุคแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านในเขาจะมี marker นะครับดีไซน์ได้สวยงามมากๆเลยนะครับแล้วเขาก็โชว์กลไกนาฬิกาด้วยนะครับ มาพร้อมกับเข็มลักษณะเข็มปลายแหลมสีทองนะครับ แล้วก็ background นาฬิกาให้เป็น background ของกลไกนาฬิการุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นนาฬิกาที่มีมนต์เสน่ห์มากๆเวลาขึ้นข้อมือนะครับผม สำหรับเรือนนี้จะเป็นเข็มสีทองนะครับตัวเรือนสแตนเลสนะครับสวยงามหน้าปัดเปลือย สำหรับกลไกของรุ่นนี้นะครับก็เป็น กลไก Auto Powermatic 80 นะครับ สำรองพลังงานได้ 80 ชั่วโมงเป็นกลไก Swiss Made แสดงเวลาแบบ 3 เข็มนะครับ ประสิทธิภาพการกันน้ำของรุ่นนี้ก็อยู่ที่ 50 เมตรนะครับมาพร้อมกับสายหนังแท้นะครับ เบอร์ 20 นะครับผม ฝาหลังก็จะเป็นฝาหลังเปลือยโชว์กลไกนะครับให้เห็นความสวยงามของกลไก Powermatic 80 นะครับจากค่าย Tissot นะครับ สายจะมาเป็นสายเป็นแบบ Easy Clip นะครับสามารถถอดเปลี่ยนเองได้ง่ายๆนะครับเป็นสายหนังแท้นะครับ นี่เป็นสายหนังออกลักษณะ แนววินเทจด้านๆนะครับเป็นสายแบบ buckle นะครับผม สาย buckle สวยงามเวลาขึ้นข้อ แอดมินข้อมืออยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับเวลาขึ้นข้อเรือนนี้ก็ หรูหราสวยงามน่าใช้มากๆนะครับ สำหรับในของสีที่2นะครับที่จะแนะนำเป็นสายหนังเช่นกันนะครับ สำหรับรุ่นนี้จะเป็น ในส่วนของ Tissot นะครับ Chemin des Tourelles Skeleton นะครับเป็นตัวเรือนสเตนเลสรมดำนะครับ ถือว่าสวยงามมีเสน่ห์มากๆเลยครับสำหรับเรือนสเตนเลสรมดำ เข็มรุ่นนี้จะเป็นเข็มสเตนเลส steel นะครับรมดำเช่นกันนะ ทำให้ feel นาฬิกาเรือนนี้ดู คลาสสิกเข้มขรึมนะครับสวยงามมากๆเลยนะ รุ่นนี้ก็จะมีโลโก้คำว่า Tissot 1853 อยู่ที่ตำแหน่ง 3 นาฬิกานะครับ ถือว่าแผนกออกแบบของนาฬิการุ่นนี้ออกแบบได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ตัวเรือนเขาจะเป็นตัวเรือนออกสไตล์เป็นมนๆคลาสสิกนะครับแบบนี้ สำหรับเรือนนี้ก็จะเป็นการเคลือบรมดำนะครับ แบบหนาเป็นดำสนิทเลยนะครับสวยงาม การเคลือบของ Tissot ก็ไว้ใจได้นะครับไม่ลอกนะครับ ด้านหลังก็เปลือยโชว์กลไกนะ รุ่นนี้ สำหรับกลไกรุ่นนี้ก็สามารถขึ้นลานที่เม็ดมะยมได้นะครับ หมุนที่เม็ดมะยมได้เลยเป็นเม็ดมะยมแบบปกตินะครับไม่มีเกลียว การ เคลื่อนไหวของจักรกลอกนะครับก็เคลื่อนไหวอย่างสวยงามนะครับมีชีวิตชีวาที่ตำแหน่ง 12 นาฬิกาของนาฬิกาก็ทำให้นาฬิกาเราเนี่ย ดูมีมนต์เสน่ห์น่าใช้นะครับ สวยงามมากๆเลย นาฬิการุ่นนี้จะมีรหัสก็คือ T139.836.36.441.00 นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นกระจกแซฟไฟร์นะครับผม จักรกอกก็จะเป็นวัสดุ นะครับ Nivachron นะครับป้องกันสนามแม่เหล็กทำให้นาฬิกาเราไม่เดินผิดเพี้ยน นะครับผม สายก็เป็นสายหนังนะครับแบบด้านสีดำนะมาพร้อมกับ buckle สเตนเลสสีดำ สวยงามนะครับ แล้วขึ้นข้อก็ นี่ คลาสสิก สวยงามแปลกตาดีนะครับนาฬิกาสีนี้หาค่อนข้างจะยากนะครับ ในท้องตลาดทั่วไป แล้วเป็นหน้าปัดเปลือยด้วยมีเสน่ห์มากๆเลย ส่วนเรือนสุดท้ายจะเป็น ตัวเรือนสแตนเลสหนึ่งเดียวนะครับของรุ่นที่ออกมานะครับผม เป็นสายสแตนเลสหนึ่งเดียวนะ สำหรับรหัสรุ่นนี้ก็คือ T139.836.11.048.00 นะครับราคาป้ายรุ่นนี้ก็อยู่ที่ 35,400 บาท จะเป็นรุ่นหน้าเปลือยนะครับตัวสแตนเลสนะครับขอบด้านในก็เป็นสีฟ้านะครับ พร้อมกับ marker เป็นเลขโรมันที่ 4 หลักนะ แล้วก็ขอบด้านในก็จะมีการแกะลวดลายสวยงามนะรุ่นนี้ เป็นแกะลวดลายสวยงามมากๆเลย แนวคลาสสิกนี้จะไม่มีพรายน้ำนะครับ ตามสไตล์ คอนเซ็ปต์ของเขานะ ตัวเรือนก็เป็นตัวเรือนสแตนเลสสตีลนะครับเก็บงานได้เนียนเรียบร้อย เม็ดมะยมก็จะมีโลโก้ของ Tissot นะครับ ขึ้นลานที่เม็ดมะยมได้เลยนะ นี่ครับเวลาเราหมุนขึ้นลานนะสังเกตที่ขดลวด ตลับลานนี้มันจะค่อยๆแน่นขึ้นแน่นขึ้นนะครับเมื่อเราหมุน ขึ้นลานนะครับ ถ้าแน่นสุดก็คือขดลวดมันจะทีๆให้เราเห็นนะ สวยงามดี ด้านหลังก็เปิดโชว์กลไกนะครับ สายก็เป็นรุ่นนี้เป็นสาย stainless steel แบบตันนะครับลวดลาย สวยงามเป็นบานพับแบบปีกผีเสื้อ พร้อมโลโก้ Tissot นะครับ ลองขึ้นข้อดูนะครับตัวเรือนสแตนเลส ตัวเรือนสแตนเลสสายสแตนเลสนะครับเวลาขึ้นข้อก็ดู สวยงามนะทันสมัย หน้าปัดเปื่อย เท่มากๆเลยนะครับถ้าใดที่ชอบนาฬิกาหน้าปัดเปื่อยราคาไม่แรงนะครับ พร้อมกับคุณภาพ Swiss made นะครับต้อง Tissot รุ่นนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยสินค้ารับประกันศูนย์บริษัทสวอชกรุ๊ปประเทศไทยจำกัด2 ปีนะครับสินค้ามาพร้อมกล่อง สวยๆแล้วก็ใบรับประกัน ศูนย์ให้สำหรับทุกท่านที่ติดต่อสั่งซื้อเข้ามานะครับ ทางร้านจะมีส่วนลดพิเศษให้สำหรับทุกท่านนะครับผมบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ สวยงามมากๆเลยยังไงก็ทักทายกันมาได้นะหรือจะ ไปสั่งผ่านช่องทางของทางร้านตลาดนาฬิกาใน Lazada หรือ Shopee ก็ได้นะครับ บริการจัดส่งทั่วประเทศได้เช่นกันนะ สำหรับวันนี้ทางร้านตลาดนาฬิกาขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับหากท่านต้องการติดตามนาฬิการุ่นใหม่นะครับสวยๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามตลาดนาฬิกา Channel นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ